เวลาหมดเวลาอีกแล้ว
เดี๋ยวให้ครูเห็น
ยังไงคะ
ให้ครูเห็นว่าเคี้ยวอยู่
ไม่ต้องสวัสดีแล้วคุณครูมีก็สอนต่อลูก
โอเคค่ะ
อืมเอามา
รวิทย์ครับครับ โอเค อ่ะกีตาร์ครับ เรามาลบหลักสิบนะลูกหลักสิบเลขที่มีสอเสืออยู่ข้างบนใช่ไหมลูก
กินหลายคนเลยนะซีเนี่ย คนเดียวกินแล้วก็พี่เพนไม่เห็น
เดี๋ยวนะแป๊บนึงลูก
อะไร พี่เคนเอาแค่ไปเตะบอล
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ แป๊บเดียวลูกเพื่อนกำลังทยอยเข้ามา
ไม่พี่เคนไม่ได้อยู่กับพี่เคน
แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนกำลังทยอยเข้ามาครับ
มีคะ
อ่ะโอเค ค่ะเปิดไมค์เลยลูก อ่ะโอเคกีตาร์ครับ เรามาลบหลักสิบก็คือเลขที่มีสอเสืออยู่ข้างบนใช่ไหมลูก คือเลขอะไรลบกับเลขอะไรลูกกีตาร์
9
ลบ
ลบ 5
เก่งมากครับ9ลบ5เจอเครื่องหมายลบทำยังไงลูก
จับมือ
กับมือ
กำมือ9ลบ5นับ5ให้ถึง9พูดด้วยลูก
นำ 5
นับห้าไปถึงเก้า
มาถึง9
5แล้ว
ไปแล้ว6 7 8 9
5 ถึง9แล้วดูที่นิ้วหนูได้เท่าไหร่คะ
ดูเลยเลย เลยเลย
นี่แหละสี่
4เก่งมากใส่เลข4ไว้ข้างหน้าเลยค่ะเด็กๆคำตอบในข้อนี้ก็คือ46นั่นเอง
ข้าวต้มนะคะเบ๊บ
กินไหม
ไม่ชิม ไม่อร่อย
เหมือนกัน
แล้วไม่เอาอ่ะ
กินเป็นปลาเหมือนกัน
ไม่เอา
ไม่
เสร็จไหมคะลูก
เดี๋ยว
เสร็จแล้วนะคะ ใครเสร็จแล้วปิดสมุดเล่มสีชมพูเลยค่ะแล้วหยิบสีน้ำเงินขึ้นมา เดี๋ยวสีน้ำเงินเราแค่ทำอีกแค่หน้าเดียวพอนะคะไม่ยากนะลูก ก็คือหน้า38นะคะ38มี3นำ8นะลูกเปิดไปเลยค่ะ เปิดมาหน้านี้เลย38มี3นำ8หน้าเดียวพอ พร้อมไหมคะเด็กๆ ใครยังไม่ได้ตอบครูมีนบ้างเมื่อกี้ น้องอ้ำใช่ไหมลูก อ้ำอยู่ไหมครับ อ้ำอยู่นะครับ โอเค
อยู่ค่ะ
น้องอ้ำครับคำสั่งเขาให้ทำอะไรลูก
ให้กากบาท
เก่งมากครับ เขาบอกว่าให้เด็กๆกากบาททับภาพที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เรามาดูภาพกอไก่ ภาพกอไก่คือภาพอะไรลูกน้องอ้ำ
นี่อะไรนี่ดูมือแม่
วัด
วัด แล้วขอไข่ละลูก
โรงเรียน
โรงเรียน แล้วคอควายล่ะครับ โรงพยาบาล
พยาบา ล
ถูกต้อง แล้วงองูคืออะไรลูก มีรถตำรวจอยู่ด้วย
สถานีตำรวจ
สนามมีตำรวจ
ถูกต้องครับ สถานีตำรวจนะคะ ทีนี้เขาถามว่าเราไปทำบุญตักบาตรที่ใด
ที่ไหนลูก
ถ้าเราจะไปทำบุญตักบาตรเราต้องไปที่ไหนลูก
วัด
ที่วัดเก่งมาก ถูกต้องค่ะ เด็กๆกากบาทวัดลงไปเลย
เอาเร็วๆเข้าลูก
กากบาทกอไก่นะลูก กากบาทที่กอไก่นะคะ ต่อไปค่ะ ครูมีนขอ IQ ลูก ข้อที่2
ครับอ่ะ
IQ ครับข้อกอไก่
อ่ะน้องคิวดูลูก
ข้อกอไก่คือรูปอะไรลูก มีสัตว์เยอะแยะเลย
นี่
คุณพ่อคุณแม่ชอบพาเราไป
สวนอะไรลูก สวนอะไร
สวนสัตว์
สวนสัตว์เก่งมาก เลื่อนนิ้วมา ข้อขอไข่คือรูปอะไรลูก
ได้ไหมครับ
ขอไข่ก็
เวลาเราไปซื้อกับข้าวเราไปที่ไหนคะ
ไป ร้าน
ตลาดลูก
ตลาดครับ
ตลาดนะลูก โอเค ตลาดนะคะ เลื่อนนิ้วมา ข้อคอควาย รูปอะไรลูกที่มีรถตำรวจอยู่
อ่ะดูหนังสือครับนี่คอควาย น้องคิวดูหนังสือก่อนครับเร็ว นี่รูปอะไร
สถานีอะไรลูก
รูปสถานีตำรวจ
สถานีตำรวจเก่งมาก แล้วงองูล่ะลูก คือรูปที่คุณแม่ไปฝากเงินไปกดเงินเห็นไหม มีตู้ ATM ด้วย คืออะไรครับ
อะไรลูกธนาอะไร
ธนาจัง
คาคา
ธนาคาร
ธนาคาร
<laughs> ธนาคาร
เออ
เด็กๆยังไม่ค่อยรู้จักนะลูก นี่คือธนาคารนะคะ เขาถามหนูว่าเราไปซื้อของที่ใด
อ่ะน้องคิวไปซื้อของที่ไหนลูก
ที่ไหนลูกที่เราไปซื้อของ
ร้าน
ตลาดลูกเขาเรียก
ตลาด
ตะอะไรลูก
ตลาดเออ เอ้าดูก่อนตลาดอะไร
เฮ้ย
ตลาดอะไร
ตะอะไรลูก เราไปซื้อของที่ไหนครับ ตลาดเก่งมาก อยู่ข้อขอไข่นะคะ เด็กๆกากบาทเลยลูก
อ่ะกากบาทขอไข่ครับ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะคุณมีน
ต่อไป เก่งมากค่ะ ต่อไปครูมีนขอน้องบุ๊กลูกบุ๊ก ข้อ3นะคะข้อ3น้องบุ๊กรูปกอไก่คือรูปอะไรคะลูก
น้องบุ๊กนะลูก อ่ะดูสิลูกโรง
โรงอะไรคะ
เรียนอ่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนเก่งมากค่ะขอไข่ละลูก
โรงพระ โรงพยา
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลคอควายคือที่ไหนคะที่คุณแม่ไปฝากเงินลูกเมื่อกี้เพื่อนพูดไปแล้วธนาอะไรลูก
บาล ธนาคาร
ธนาคารเก่งมากแล้วงองูล่ะคะรูปอะไรคะ
วัด
วัด
วัดเก่งมากลูกเขาถามว่าเวลาเราไม่สบายเราไปหาหมอที่ใด ที่ใดลูก
โรงอะไร
พยาบาล
โรงพยาบาลเก่งมากกากบาทขอไข่โรงพยาบาลไปเลยค่ะเด็กๆ ข่าวแล้วเหรอลูกจะเสร็จแล้วเหรออีก2ข้อ <laughs> ต่อไปข้อ4ครูมีนขอน้องพร้อมครับ น้องพร้อมดูข้อ4ลูก น้องพร้อมครับดูรูปกอไก่นะคะกอไก่คือรูปร้านอะไรลูกที่เราไปซื้อขนมร้านเขาเรียกว่าร้านอะไรครับ
ครับ
ร้านขายของใช่ไหมลูก ร้านขายของนะคะกอไก่ต่อไปขอไข่คือรูปอะไรครับ สถานีอะไรลูก พร้อมครับพร้อมเปิดไมค์ก่อนลูก
ครับ
กอไก่คือรูปร้านค้า
สถานีตำรวจครับเมื่อกี้พ่อหนูบอกว่าไม่ใช่พร้อมครับ
ก็นึกว่าใช่ ก็นึกว่าใช่ใช่หอมอ่ะ
อ๋อ <laughs> โอเคไม่เป็นไรลูกกอไก่คือรูปร้านค้าหรือร้านขายของชำนะคะขอไข่คือสถานีตำรวจใช่ไหมลูกแล้วคอควายคอควายคือรูปอะไรคะเวลาเราไปตัดผม
ใช่ครับ
รู้อะไรครับ
อะลูกเราไปที่ไหนลูก
นี่ลูกเนี่ยรู้ว่าอะไรลูก
ก็ร้านตัดผมอะครับ
ร้านตัดผมหรือว่าร้านเสริมสวยใช่ไหมคะแล้วงองูล่ะลูก
ใช่ ก็ ธนาคารเอาไว้
ธนาคารเก่งมากเขาถามว่าเรานำเงินในกระปุกออมสินไปฝากที่ไหนที่ไหนลูก
ธนาคารสีจะที่ไหนล่ะ
เก่งมากธนาคารงองูกากบาทไปเลยลูก เยี่ยมมากเลย
โอกากบาทแล้วครับ คุณมีนครับรู้เสร็จ
เก่งมาก
คุณมีนครับรู้เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เก่งมากลูก ต่อไปนะคะ ต่อไปมาดูข้อ5ข้อ5ครูมีนขอเป็นน้องน้ำเพชรลูก น้องน้ำเพชรกอไก่กอไก่คือรูปอะไรคะ ครูมีนว่าน่าจะเป็น ตลาดหรือเปล่านะใช่ไหมลูกน้ำเพชร กอไก่คือรูปตลาดใช่ไหมคะ แล้วก็ขอไข่ ขอไข่อันนี้ น้ำเพชรเปิดไมค์ก่อนลูก น้ำเพชรคะ น้ำเพชรเปิดไมค์ก่อนเร็วคนเก่ง ข้อ5ครูมีนให้น้ำเพชรตอบ โอเค
น้ำเพชรครับ
ข้อกอไก่คือรูปตลาดใช่ไหมคะ
อืม
เห็นไหมลูกมีคนซื้อของ แล้วก็ขอไข่ตรงนี้คือโรงภาพยนตร์หนูลองพูดสิลูก
ลงภาพยนตร์ ลง
โรง
โรงภาพยนตร์หรือว่าโรงหนังนั่นเองนะคะ
ภาพยนตร์
ซึ่งสมัยนี้โรงหนังส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ห้างใช่ไหมลูก ต่อไปข้อคอควายคือรูปอะไรคะ
โรงเรียนค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วงองูล่ะคะลูก สถานีอะไรลูก
สถานีตำรวจค่ะ
โอเค เขาถามหนูว่าเราไปเรียนหนังสือที่ใด
โรงเรียนค่ะ
เก่งมาก โรงเรียน กากบาทข้อคอควายไปเลยลูก โรงเรียนนะคะ เราไปเรียนหนังสือที่สถานีตำรวจหรือเปล่านะ ไม่ใช่ <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆทุกคน เสร็จแล้วใช่ไหมลูก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลย เหนื่อยไหมลูก วันนี้เรียน
ไม่เหนื่อยค่ะ
ยาวไปนิดนึง ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
ไหนค่ะคนนี้แต่หนูไม่เหนื่อย
น่ารักมาก เยี่ยมเลย
ไม่เหนื่อยหรอก
ให้2นิ้วเลย ให้หัวใจด้วย
คนนี้หนูไม่เหนื่อย
ให้หัวใจด้วย
ไม่
เก่งมาก โอเค สำหรับวันนี้ครูมีนให้เด็ก
มีค่ะแต่หนูไม่ได้ไหมแบบนี้เปล่า
ๆ ว่าไงลูก
ใช่แล้วใช่แล้วทำให้ครูมีนสิทำให้ครูมีน
ไหนทำยังไงนะ
ส่งให้ครูมีน
อย่างนี้เหรอ หัวใจ
ส่งให้ครูมีนส่งให้ครูมีน
<laughs> น่ารักมากเลย
มินี่ค่ะ
mini heart อ๋อ mini heart <laughs> น่ารักมากเลย
ส่งให้ครูมีน
โอเค สำหรับวันนี้ครูมีนให้เด็กๆไปพักผ่อนนะคะ
นี่ทำนี้
แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า 10 โมงเหมือนเดิม สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ ไปกินข้าวพักผ่อนนะลูก
บ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไฮไฟ ไฮไฟ
อา